สวัสดีปีใหม่ 2569 ค่ะ วันนี้วันที่ 1 มกราคมนะคะ อิ่มเองมาขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังตั้งใจทุกประการนะคะ คิดในสิ่งที่ดีได้รับในสิ่งที่ดีกลับมานะคะ ให้ได้มีความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้ชีวิต ในทุกๆวันนะคะ เต็มไปด้วยความสุขด้วย แล้วก็ที่สำคัญดูแลสุขภาพตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็อิ่มเองก็จะดูแลตัวเองให้แข็งแรงด้วย เพื่อที่จะได้มีโอกาสมาดูแลพี่น้องนะคะ ทุกๆคนให้ได้อย่างดีที่สุดค่ะ ใน ปีนี้นะคะพิเศษว่ามีการเลือกตั้งด้วยอิ่มเองก็ขอโอกาสนี้มาขอแรงสนับสนุนขอคะแนนจากพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์เลือกธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์เบอร์ 11 ให้ได้เป็นสสของพวกเราชาวลาดกระบังทำหน้าที่พัฒนาดูแลพี่น้องประชาชน เป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราทุกๆคนด้วยนะคะอิ่มเองขออาสาทำงานให้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ